ล้ากดปุ่มไลค์ยังไม่กล้าเอาตัวเองนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะมีรายได้จากช่องทางไหน คนที่ทำงานประจำก็อยากมีช่องทางของการไหลเงิน เอาตัวเองค่ะมาสู่ ธุรกิจการทำออนไลน์และออนไลน์แบบไหน ออนไลน์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เน้นเรื่องของการไลฟ์สดค่ะ และข้อที่สองนะคะเมื่อกี้ข้อแรกนะคะ ที่สร้างรายได้ และข้อที่สอง ครูเห็นกับคาตาเลยค่ะ ไม่ได้ไลฟ์ แต่เพียงแค่เรื่องของการแชร์ไลฟ์สด การแชร์การมันมันกดที่ปุ่มโพสใช่ไหมคะคำว่าโพสคำว่าโพสเนี่ยค่ะโพส P O S T หรือสระโอพอพานสอเสือตอเต่ากะลันเนี่ยค่ะคำว่าโพสเนี่ยถ้าใครกดปุ่มปุ่มเขาเรียกว่ากดปุ่มโพสได้นะคะ โพสของคนอื่น หรือโพสของตัวเองได้หมดนะคะ ก็สามารถนะเฮ้ย น้องกบไปทำอะไรมาขายกาแฟเหรอคะน้องกบทำไมสวยขึ้นคุณกระแตทำไมสวยขึ้นอ่ะมีรายได้ละมีคนสนใจแล้วครูหนิงชาลิสาออกมาโพสอะไรเห็นโพสเรื่องโดนโดนโดนอ่ะมีคนทักมาแล้วใช่ไหมครูพี่แคท เอ่อพี่รัฐอยู่แคนาดาเอ่อทำงานเลี้ยงหลานแต่แค่โพสทำ TikTok Instagram YouTube เห็นมีโพสเอาแค่โพสนะแค่กดปุ่มโพสก็สามารถสร้างรายได้แต่มันไล่ลำดับ การไหลของเงินนะคะแต่มันเป็นสี่วิธีที่สามารถสร้างรายได้ที่ครูกระแตบอกแล้วเราค่ะแต่ละคนนะคะสร้างรายได้ที่แตกต่างกันนะคะแต่ให้ทำสามเอ่อสี่ข้อนี้นะคะครูบอกไปหนึ่งข้อนะคือการออกมาไลฟ์สดแบบ เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวการไลฟ์สดมันก็จะมี step ของเขาแต่ข้อสองคือการโพสต์ค่ะโพสต์เป็นอะไรคะ เป็นรูปภาพเป็นแคปชั่นหรือการแชร์แล้วกดปุ่มโพสต์ก็เช่นเดียวกันโพสต์แบบมีประสิทธิภาพก็สามารถสร้างรายได้จริงไหมคะ และบางคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณจะไปเร็วๆเนาะเดี๋ยวจะไปเร็วๆค่ะพอได้ข้อหนึ่งข้อสองและข้อหนึ่งคืออะไรคะการออกมาไลฟ์สดใช่ไหมคะครูเดินมาไลฟ์สดส่งต่ออาชีพมหัศจรรย์ทั่วโลกสองการโพสต์ค่ะมันมีคำว่าโพสต์ ใน ไลน์ในไลน์ค่ะก็มีคำว่าโพสต์ใช่ไหมคะในช่องไหนที่มีคำว่าโพสต์ใครโพสต์ได้เยอะใครโพสต์ได้มากทุกช่องทางก็เป็นช่องทางการสร้างรายได้จริงไหมคะเอาตัวเองนะคะมาขยันนะคะใช้ปลายนิ้วค่ะนิ้วซ้ายนิ้วขวานะคะสิบนิ้วอ่ะจิ้มอ่ะนิ้วไหนอ่ะอ่ะสลับกันไปก็ได้นะคะเพื่อแบบให้นิ้วได้บริหารอย่างเงี้ยค่ะ กดปุ่มโพสต์ครูกระแตไลฟ์สดโพสต์อ่ะเห็นเพื่อนนะคะโพสต์ข้อความอะไรดีๆที่สามารถนะคะทำเป็น ช่องทางการไหลของเงินนะคะถ้าโพสต์วัดวาอารามไม่ได้เงินนะคะถ้าโพสต์กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกินอาหารหรูหราร้านโน้นร้านนี้เพื่อนก็แค่ว่า